สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คุณครูเพชรรีสิงห์กำแพงหรือครูจันนะคะ เป็นครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะที่เรามาพบกัน ในสัปดาห์นี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ตามแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยฤดูกาลหรรษานะคะสำหรับฤดูนี้ก็จะเป็นฤดูหนาวนะคะ ที่เราจะเรียนรู้กันแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาคุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันร่างกายของเราจะได้ไม่หนาวยังไงล่ะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วยืนขึ้นเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เราก็ออกกำลังกายกันจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปเรียนรู้เนื้อหาเรื่องฤดูหนาวกันนะคะ ในฤดูหนาวเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศ เสื้อผ้า เครื่องแต่งกายและสิ่งให้ความอบอุ่น ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ การปฏิบัติตนและประโยชน์และก็โทษของฤดูหนาวค่ะ สภาพอากาศโดยทั่วไปในฤดูหนาวนะคะ ก็จะมีลมพัดแรง อุณหภูมิก็จะลดลง อากาศก็จะมีความแห้งแล้วก็เย็นสบายค่ะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและสิ่งที่จะให้ความอบอุ่นกับเรานั่นก็คือ ผ้าพันคอ ถุงเท้า เสื้อกันหนาว กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว หมวกนะคะ เด็กๆก็ควรจะใส่เพื่อจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในฤดูหนาวนะคะ อันนั้นก็คือจะมีหมอกนะคะ แล้วก็อากาศเย็นเบาสบาย ส่วนในบางพื้นที่ก็จะมีหมอกตลอดทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็เจอพระอาทิตย์เนี่ยก็จะตกไว้นะคะ นั่นก็หมายถึงว่า กลางวันเนี่ยจะสั้นกว่ากลางคืนนะคะ การปฏิบัติตนในช่วงฤดูหนาวนะคะ เนื่องจากจะมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น เราจึงควรปฏิบัติตนดังนี้นะคะ หนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาที่ให้ความอบอุ่นนะคะ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ สาม ดื่มน้ำอุ่นและเครื่องดื่มอุ่นๆนะคะ สี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อร่างกายอบอุ่นค่ะ ห้า อาบน้ำอุ่นแทนน้ำเย็น ประโยชน์และโทษของฤดูหนาวนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นจะมีประโยชน์ทำให้พืชผลไม้ของเราเนี่ยโตไวให้ผลไวแล้วก็มีผลดกด้วยนะคะ ดอกไม้ก็จะเบ่งบานสวยงามนะคะ ส่วนโทษเนี่ยเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นมากก็จะมีหมอกลง หมอกที่หนาทึบเนี่ยจะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยไม่สะดวกนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วก็จะมีปัญหาด้านสุขภาพเช่นโรคหวัดโรคภูมิแพ้นะคะ
เราก็ได้เรียนรู้เนื้อหาจบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นโดยการใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเนี่ยกลางคืนอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงนะคะจะเย็นลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆนอนเด็กๆก็ต้องห่มผ้านะคะ ร่างกายเราจะได้อบอุ่นนะคะ เด็กจะได้ไม่ป่วยสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็จบเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ